สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันนี้ทำสองคลิปเลยนะครับ คลิปตัว นี้ ตัว TEAM RAFFEE เป็นแชสซีพร้อมล้อพร้อมโช๊คพร้อมยางนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีเฉพาะ แชสซี ไม่มีโช๊คไม่มียางไม่มีล้อเพราะว่าบางคน ก็อยากจะได้ล้อที่ตัวเองชอบ โช๊คในตำแหน่งที่มันไม่สูงมากเกินไปนะครับแล้วก็ ยางเยิงแล้วก็อยากได้แบบที่ตัวเองชอบไม่งั้นซื้อแบบนี้มาบางทีก็อาจจะต้องแกะขายหรือว่ามันไม่ถูกใจนะก็เลย บางคนก็ชอบแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันมีอีกอย่างนึงก็คือมันเป็นเหมาะสำหรับ body ที่เปิดประตูได้นะครับมันจะกว้างกว่าตัวนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นเป็น วัสดุก็เป็นอลูนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะอีกทีนะครับ ว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือในกล่องเนี้ยกล่องเขาจะให้มาเป็นแบบนี้ครับ กล่องสีน้ำตาลธรรมดานะครับ แต่ของดีอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็ราคา หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะครับตัวแชสซี แบบสำหรับ body เปิดประตูได้นะครับ ในกล่องเขาก็จะมีมาให้มีกล่องนี้มาให้ด้วยสามอันเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแชสซีก่อนเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยว ดู รูปชัดๆก่อน ดูภาพชัดๆ ก็แชสซีก็เป็นอลูอลูมิเนียมนะครับหกศูนย์หกหนึ่งนะครับ หกศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็ ตัวอันนี้ก็เป็นอลูเหมือนกันตัววางเกียร์ transfer กลางนะครับ นี้เป็นอลูเหมือนกัน แล้วก็ ตัวกล่อง receive อ่ากล่อง receive ก็ทำเลียนแบบเป็นถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันถังน้ำมันรถจริงนะครับ ฐานล้อของมันก็คือสองเจ็ดห้านะครับตัวนี้สำหรับเป็นแชสซีสำหรับ ใส่กับตัว body ที่เปิดประตูได้ของ TEAM RAFFEE นะครับ ฐานล้อสองเจ็ดห้านะครับความยาว ความยาวสี่สามศูนย์ครึ่งนะครับสี่สามศูนย์ครึ่ง ก็คือตั้งแต่ กันชนหน้านี้นะครับมาถึงกันชนหลังนี้นะครับเนี่ย หน้าถึงหลังเลยก็ สี่สามศูนย์ครึ่งครับเผื่อใครจะไปปั้นรถก็จะได้ทราบนะครับแต่ว่าความยาวของแชสซีตั้งแต่ หัวแชสซีถึงตรงท้ายแชสซีเนี่ยก็เนี่ย จากนี้ถึงนี่ก็สี่สองศูนย์พอดีนะครับ สี่สองศูนย์ พอดีก็คือตัวแชสซีแล้วก็เนี่ย มันจะยาวกว่าตัว ตัวที่ตัวเปิดประตู ตัวแชสซีที่มาพร้อมล้อพร้อมยางที่ตัวเปิดประตูไม่ได้นะครับ มันจะยาวกว่ากว้างกว่านะครับ ความกว้างของแชสซีก็คือ แปดสิบห้า แปดสิบห้า มิลนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ เนี่ย แปดสิบห้า มิลนะครับสำหรับความกว้างของตัวจุดยึด body เนี่ยก็ สิบเก้า เซนนะครับ ตรงนี้ จากนี้ถึงนี่เนี่ยสุดนี่ถึงสุดนี่ สิบเก้า เซน ความยาวของขายึดเนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็คือ ห้าจุดสาม เซนนะครับ ความกว้างกันชนหน้านะครับ หนึ่งเก้าหก นะครับ จากสุดนี้ถึงสุดนี้นะครับ หนึ่งเก้าหก ความกว้างกันชนหลังนะครับ ก็ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ แต่ว่ารูตรงนี้เนี่ยรูรูที่ยึดกันชนเนี่ย ไอ้ยูรูยึด body สองอันเนี่ย สามจุดเนี่ย จะเท่ากับตัว ที่ ใส่กับ body เปิดประตูไม่ได้เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะมีความยาวยื่นออกมาตรงนิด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 นึง ข้างละนิด เพราะว่าตัว body มันกว้างกว่า มันจะทำให้มันพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่า สามกล่องในเนี้ยที่เขาให้มาในในกล่องนะครับ มันจะมี อะไรบ้างนะครับ อ่าเอาแชสซีไปเก็บกัน อันดับแรกกล่องเล็กก่อนนะครับ กล่องเล็กก็ มีอะไรมาบ้าง หนึ่งก็คือเป็นตัวสายรัดแบตนะครับ สายรัดแบตพร้อมพิเนียน แล้วก็ตัว หกเหลี่ยมสำหรับล็อกล้อนะครับสำหรับใส่ล้อ แล้วก็เกียร์ เกียร์เป็นเฟืองเฉียงนะครับ เกียร์เป็นเฟืองเฉียง แล้วก็เกียร์กลาง transfer พร้อมกับเพลา หนึ่งอันนะครับ เพื่อที่เชื่อมจากเกียร์กลางมาหาตัว transfer นะครับ เพลามันเหมือนมากเลยนะครับ เกียร์นี่ก็เหมือน อาร์ ซี โฟร์ เลยนะครับ แต่ว่า อาร์ ซี โฟร์ มันจะเป็นเฟืองตรง อันนี้เป็นเฟืองเฉียงนะครับ ทนทานเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็มาดูตัวคาน ในกล่องนี้ก็จะมี เพลามาให้ครับ เพลา แสงมันจ้าไปหน่อย เพลามาให้สองเส้นนะครับ สองอัน เพลาก็เหมือนนะครับ แล้วก็มีลิงก์ ลิงก์อลูมาให้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนะครับ ก็เป็นสี่ลิงก์หลังนะครับ สามลิงก์หน้า แล้วก็ตัวคานหลังนะครับ คานหลัง เป็นรุ่นสองนะครับ ที อาร์ ซี ของ TEAM RAFFEE ต่อไปเป็นอีกกล่องหนึ่ง กล่องนี้ก็มีในกล่องก็มีแค่คานอย่างเดียวนะครับ คานหน้า TEAM RAFFEE พร้อมตัวลิงก์มาให้พร้อม กับขาที่ยึดกับ servo มาให้ ตัวคานนี้ก็จะเป็นอลูนะครับ แล้วก็ มี universal มาแล้วเลี้ยวได้เรียบร้อยนะฮะ ก็แล้วก็ ฝาเนี่ยสามารถที่จะใส่ฝา เอ อาร์ บี ของ อาร์ ซี โฟร์ ได้เลยนะครับสำหรับตัว เอ อาร์ สี่สิบสี่ ของเขา มาใส่ได้เลย แล้วก็สำหรับพวกอะไหล่เฟือง C-Hub Upright อะไรพวกเนี้ยก็มีไว้สำรองนะครับเผื่อฉุกเฉินมันพังนะครับ แต่ว่าแข็งแรงมากนะครับ เราเล่นรถสเกลก็เอาแบบ พอดีพอดีไปไม่ได้ก็อย่าไปนะครับ นี่ก็ สรุปว่าก็จะมีสามอย่างมาให้สามกล่องนะครับ ก็ เดี๋ยวลองมาเทียบอีกทีนึงนะ สำหรับ แชสซีสองแบบนะครับ หน้ากับหน้าหลังกับหลัง อ่านี้หลัง นี่หน้า ก็พวกเกียร์เกอร์อะไรก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า อันนี้มันแค่ไม่มีโชคอัพมานะครับ ไม่มีโชคอัพมา ไม่มีล้อมา แล้วก็ไม่มี ไม่มีล้อ ไม่มียาง ไม่มีโชคมา เผื่อว่า เพราะว่าเผื่อคนที่ อยากจะ มีล้ออยู่แล้ว หรือว่ามีล้อในดวงใจก็จะได้ไม่ต้องขายล้อทิ้ง หรือว่าไปเสียเงินโดยที่ ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ความยาวก็ตัวเนี่ยตัวนี้สำหรับเปิดประตูมันจะยาวกว่านะครับ นิดหน่อยนะฮะ บางคนเขาก็ใช้ ตัวเนี้ยบางทีเอาไปใส่ตัวเปิดประตูก็มี แต่ว่าก็ไปใส่ spacer เพื่อที่จะยืด กันชนหลังออกไปนิดนึงกันชนหน้าออกไปนิดนึง แล้วก็ spacer ตรงข้างๆเนี่ยแล้วก็ใส่แล้วมันก็สามารถที่ยืดออกไปได้ เพราะว่าอันนี้มันยาว ถ้าเป็นตัวนี้มันจะยาวกว่านะครับ อ้าวก็ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็อ้าวลืมลืมบอกไปว่าตัวนี้ก็ตัวหูโชคนะครับ ให้มาแบบ แปดรูนะครับ หูโชคแปดรูก็สามารถที่จะขยับ โชคให้ไป ข้างหน้าข้างหลังได้นะเปลี่ยนตำแหน่งโชคตรงหูเนี่ยครับหรือว่าขยับขึ้นขยับลงได้ นะก็ถ้าเป็น เป็นยี่ห้ออื่นนะอาจจะต้องซื้อ หูโชคที่มีรูเยอะๆอย่างเงี้ยต่างหากนะครับแต่อันนี้มีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับ ก็ทำสีดำนะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับอันนี้ก็เป็นจุดยึด หัว servo วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ servo บางวางบนแชสซีนะครับเวลา มองมาจากข้างหน้าเนี่ยมันก็จะ สวยงามนะครับมันจะไม่มันก็จะเหมือนรถจริงหน่อยเพราะไม่มี servo วางอยู่บนคานนะครับ ก็ ประมาณนี้ ให้ดูอีกหนึ่งรอบ สำหรับแชสซีนะครับนี่เราเอาเอา body มาให้ดูนะครับว่า body สำหรับที่จะใส่กับตัวเนี้ยก็คือเป็น body เปิดประตูของ TEAM RAFFEE นะครับ มันก็จะพอดีเพราะว่า มันจะ body มันจะกว้างกว่าตัวที่ไม่เปิดประตูนะครับ ใส่แล้วก็ประมาณนี้เลย นี่ ก็ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวจะมาเราเปรียบเทียบกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ก็ อันนี้เนี่ย ตัวกันชนเนี่ย มันก็จะ ตัวรูเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับตัวรูรูก็คือรูที่ยึดยึดสำหรับตัว body ข้างหลังเนี่ยมันจะมันจะเท่ากันทั้งทั้งสองแชสซีนี่เลยนะครับสองอันเท่ากันแต่ว่า ตัวที่สำหรับตัวนี้สำหรับตัวที่ยึด body แบบเปิดประตูได้เนี่ยกันชนกันชนหลังเนี่ย มันจะ อันนี้มันจะยาวกว่านิดหน่อยตรงเฉพาะส่วนที่เลยจากจุดไปนะมันจะยาวกว่านิดหน่อย แล้วก็ความยาวก็ยาวๆกว่านะครับตามที่ ที่เรา อธิบายให้ฟังเนี่ย เนี่ยก็ประมาณนี้ ก็ สำหรับคนที่ชอบแบบเปิดประตูก็แนะนำแบบนี้เลยจะได้ไม่ต้อง แปลงมากนะครับเปิดประตูมันก็มี ลูกเล่นนะครับเพราะว่ามันเปิดประตูได้มันก็จะเหมือนจริงเพราะว่ารถสเกลก็ หลังๆนี่ก็จะทำมาให้เหมือนจริงเพิ่ม option นู่นนี่ให้มันเหมือนกับรถจริงให้มากที่สุดนะครับเราก็จะได้เล่นกันแบบสนุกสนานแล้วก็เหมือนด้วยตั้งเฉยๆก็สวยวิ่งได้ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ คราวหน้าเราเจอกันแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราครับมีสามช่องนะครับสามช่องทางที่ให้ติดตามนะครับก็คือ Instagram นะครับไว้ลงรูปสวยๆนะครับ สองก็คือ Facebook นะครับ RC Scale thailand สามก็คือ เว็บไซต์นะครับ RC Scale thailand เหมือนกันนะครับก็เลือกติดตามได้เลยก็ติดตามทั้งสามอันเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเราก็ Facebook มั่ง YouTube บ้างแล้วก็ YouTube เนี่ยก็จะตัด รีวิวสิ่งของเนี่ยของที่เรา มาแนะนำให้ให้ดูเนี่ยก็จะไปอยู่ใน เว็บไซต์เรานะครับก็จะได้คนที่ เข้าไปเลือกดูสินค้าก็จะได้รู้ว่า สินค้าตัวไหน มีคุณสมบัติยังไงสัดส่วนเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มจากการที่เราอัดวิดีโอไปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะให้ คุยเรื่องอะไรเนี่ยหรือว่าอยากจะมานั่งคุยด้วยกันเนี่ยเพื่อแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆเนี่ยก็เชิญได้เลยนะครับก็ โทรมาคุยกันได้เลยนะแล้วก็จะได้มาแบ่งปันว่าเอ๊ะใครมีเทคนิคมีความรู้เรื่องอะไรแล้วก็มาแบ่ง มาแชร์กันนะครับก็จะได้สนุกสนุกนะกับเพื่อนๆนะครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ